มันมีหมาจอกกับเหยี่ยวอยู่คู่หนึ่ง เพิ่นอาศัยอยู่ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นตาย เหยี่ยวก็เฮ็ดฮังอยู่เทิงปลายไม้ หมาจอกก็เฮ็ดฮังอยู่ในโพรง บ่คันโดนต่างฝ่ายก็ต่างมีลูก หมาจอกก็ออกไปหากิน แต่ว่านกเหยี่ยวนี่ขี้คร้าน ก็เลยบินโฉบเอาลูกหมาจอกนี่ ว่าสิมาเป็นอาหาร ฝ่ายหมาจอกก็กลับคืนมาเห็นพอดีบัดที่นี่ ก็เลยฮ้องอ้อนวอนขอลูกคืนต่อเหยี่ยว เหยี่ยวก็เลยตอบว่า เจ้าก็ปีนขึ้นมาเอาเถอะแม่ เหยี่ยวก็ฮู้จักว่าหมาจอกนี่ขึ้นต้นไม้บ่ได้ ด้วยความที่ว่าหมาจอกนี่เฉลียวฉลาดมีปัญญา ก็เลยคิดเห็นด้นฟืนที่นายพรานมาตั้งแคมป์เมื่อคืนนี้ ก็เอาด้นฟืนนี่มาใส่กกไม้ เพื่อสิให้ไฟมันไหม้กกไม้ ให้เหยี่ยวกับลูกนี่อยู่บ่ได้ ฝ่ายเหยี่ยวเห็นจั่งซั้นก็ตกใจ ก็เลยขอร้องอ้อนวอนกับหมาจอกว่า เออ เดี๋ยวข่อยสิเอาลูกเจ้าไปคืนดอก แต่ว่าเจ้าเอาด้นฟืนออกจากต้นไม้เดี๋ยวนี้ นางเหยี่ยวก็เลยคาบเอาลูกหมาจอกเนี่ยมาคืน เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่า การที่เฮามีสติปัญญา มันสิแก้ไขสถานการณ์ได้ดี แต่ถ้าเฮาบ่มีสติปัญญา เรื่องบางเรื่องมันอาจสิบานปลายไปหลายกว่านี้ก็ได้ เจริญพร